หนูดีมันด้วยจ้า กีบีดีดำดำดำดีเจกีบีดีดำมาฮีบฮีบจริงกันลงมาบ้านกีบีดีกีบีดีกีบีดี เฮ้ยคุณเขาซื้อไก่ เค เอฟ ซี มาเหรอ พี่ขอกินด้วยได้ไหม ไม่ได้แต่ว่าไม่ให้กิน
เอ้าขุนเขาไก่ เค เอฟ ซี ขุนเขาดูสิมีตั้งหลายชิ้นน่ะทำไมขุนเขาอ่ะไม่ยอมแบ่งพี่นายกินล่ะ
ไม่ได้หรอกพี่นายเดี๋ยวหนูจะไม่อิ่ม
เอ้า ขุนเขาวิ่งไปนู้นแล้วอ่ะดูสิพี่นาย อะไรของขุนเขาเนี่ย
สงสัยคนน่าจะหิวเกินไป
แล้วก็ไก่ เค เอฟ ซี ก็มีตั้งเยอะนะพี่นายไม่แบ่งเรากินสักชิ้นเลยอ่ะ หุยอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ใช่
โอ้พี่นายเรามาปั่นจักรยานเล่นดีกว่าพี่นายมาเลยพี่นาย เอ้าทำไมพี่นายไม่มาล่ะ
มันไปไม่ได้มันได้นิดเดียวอีก
ได้ไหม
ได้นิดนึง
โอ้พี่นายพี่นายมามีรู้แล้วดูสิพี่นายจักรยานพี่นายน่ะยางมันแบนเนี่ยดูสิ อุ้ยมันเล่นไม่ได้หรอกพี่นายถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าน้องนาย
เฮ้ยน้ำมันของเขานี่นะของเขากำลังเล่นสกูตเตอร์อยู่เลยถ้างั้นเราไปเล่นด้วยดีกว่า
ดีเลยพี่นายถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปขอน้องขุนเขาเล่นสกูตเตอร์ดีกว่าน้องขุนเขาก็จะแบ่งเราเล่นด้วยน่าสนุกดีนะน้องนาย
ปะ
ไป
เขาพี่ขอเล่นด้วยได้ไหม
ใช่แล้วขุนเขาโอ้ขุนเขาขุนเขาเล่นสกูตเตอร์เท่จังเลยอ่ะขอพี่นายเล่นด้วยสิ
ไม่ได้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  อ๋อขอบคุณนะคุณเขา เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้เหรอ
ขุนเขาอะไรเนี่ยพี่นายขอเล่นสกูตเตอร์นิดเดียวก็ไม่ได้หรอ
ไม่ได้อยู่นี่
ได้ไหมขุนเขา
ไม่ได้
เอาทำไมขุนเขาไม่ยอมแบ่งพี่นายเล่นด้วยล่ะขุนเขา
ต้องอยากได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมง
หนูอยากเล่นสกูตเตอร์เป็นชั่วโมงชั่วโมงหรอ หนูก็ไม่รอหรอเล่นกันทีละรอบผัดกันเล่นเนาะขุนเขาเนาะ
ไม่ยอม ไม่ยอม
เอา
นี่จะไปยันที่เองนะมามีเลยเลยเลย
เอา
เอาไม่แบ่งอีกแล้วอ่ะเฮ้ย
ใช่แล้วน้องนายขุนเขาไม่ยอมแบ่งอีกแล้วหุยอะไรของน้องขุนเขาเนี่ย
ใช่ อืม ว้าวว้าวว้าวอันนี้น่าตาดูดี เอาตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้ กันกันเลย เดเป็นเดเพดเดเบอันนี้จะยังทำวันทันกินเลย ว่ะ เฮ้ย นั่นมาคุณเขานี่นะกำลังเล่นไอแพดอยู่เลยถ้างั้นเราไปเล่นด้วยดีกว่าแถมเป็นเกมที่เราชอบด้วย ถ้างั้นไปดีกว่า
โอ้โห น้องไนล์ขุนเขากำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ
เล่นเกมเกมที่เราชอบมากมาก
อย่าบอกนะว่าเกม Roblox เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปขอน้องขุนเขาเล่นดูดีไหมน้องขุนเขาอ่ะเขาใจดีเขาต้องแบ่งเราแน่เลยอ่ะน้องไนล์
ดีครับ ถ้างั้นไปกันเถอะครับมามี่
โอเค
ผมขอพี่เขาเล่นด้วยได้ไหม
ขุนเขาพี่นายขอเล่นเกมด้วยได้ไหม
ไม่ได้ ไม่เล่น
เอ้าขุนเขาขุนเขาจะไปเล่นคนเดียวมันจะสนุกได้ไง
เล่นมุตี้
มันต้องมีพี่นายเล่นด้วยได้ไหมขุนเขา
ไม่ได้ไปที่อื่นไปไม่ได้นะคุณของนั้น
นะขุนเขานะ
ไม่ได้ไม่ได้หนูบอกว่าไม่ได้แล้วก็ตีไม่ได้
เอาขุนเขาขุนเขาอะแบ่งพี่นายเล่นด้วยสิเล่นคนเดียวมันไม่สนุกหรอกขุนเขา
ไม่ได้ ไอ้พี่นายควรจะแย่ไปหนูไปเยี่ยมที่อื่นดีกว่า
เอา พี่นาย
เฮ้ยเขาไม่แบ่งหนูอีกแล้วอ่ะ
ใช่แล้วพี่นายขุนเขาเขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย
อ๋อถ้างั้นเราไปฟ้องป๊าป๊าดีกว่า
วันนี้เขาแปลกๆไหมน้องไนล์
แปลกๆครับ
ไก่ เค เอฟ ซี ก็ไม่ให้เรากินอะไรอ่ะน้องไนล์
แบบนี้เลย แบบนี้เลยตั้งเยอะ
อันนี้มันไข่ น้องซื้อมามันเป็นไก่ เค เอฟ ซี
อืม
สกูตเตอร์ก็ไม่ให้เราเล่น
ใช่เกมก็ไม่ให้เล่นเฮ้ย
เกม Roblox ก็ไม่ให้เราเล่นน่ะเอ๊ะทำไมขุนเขาทำตัวไม่น่ารักเลยอ่ะน้องไนล์ อืม
เราไปฟ้องป๊าป๊าดีไหมมามี่
ไปฟ้องป๊าป๊าหรอ
ใช่
การฟ้องมันไม่ดีนะพี่นาย
ไม่แต่มันต้องฟ้อง
เอาอย่างนี้พี่นายต้องบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปบอกป๊าป๊าดูดีกว่าเพราะว่าป๊าป๊าอาจจะช่วยให้น้องขุนเขาปรับเปลี่ยนนิสัยได้ดีกว่าไหมน้องไนล์
ดีครับ
ไปถ้างั้นเราไปตามหาป๊าป๊าดีกว่า
ป๊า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 เขาไม่แบ่งของเล่นหนู
เฮ้ยทำไมครูเขาเป็นคนแบบนี้
ยังยังไม่ได้พูดอะไรเลยป๊าป๊า
เหรอ
วันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรรู้ไหม
เป็นยังไงมาม
น้องขุนเขาซื้อ
ี
เค เอฟ ซี มา มีตั้งหลายชิ้น ก็ไม่แบ่งน้องไนล์กินสักชิ้นเลยป๊าป๊า
โอ้ย
ยังยังไม่หมด แล้ววันนี้เล่นสกูตเตอร์ แล้วก็บอกว่าหนูอยากเล่นคนเดียวหนูไม่แบ่งพี่ไนล์หรอก
พี่ไนล์ไปขอเล่นเขาไม่ให้เล่น
ใช่ก็ไม่ได้เล่นใช่ไหมน้องไนล์
ใช่ครับ
ใช่แล้วแล้วมีอะไรอีกน้องไนล์
ฝนตก
แดดออกนกกระจอกจอกจากรังแฮ่
ไม่ใช่ อุ๋ยป๊าป๊าฟังก่อนมีอะไรอีกนะน้องไนล์
มี
เล่นเกม
เก ม
ใช่น้องขุนเขาเล่นเกม Roblox ที่น้องไนล์ชอบอ่ะรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
ปกติเขาก็เล่นด้วยกันนะ
เขาไม่แบ่งวันนี้เขาไม่แบ่งเลยไม่รู้เขาเป็นอะไรทำไมเขาทำตัวแบบนี้ไม่น่ารักเลยอ่ะป๊าป๊าน้องไนล์อ่ะก็เลยอยากบอกป๊าป๊าแล้วก็ให้ป๊าป๊าช่วยช่วยบอกขุนเขาหน่อยขุนเขาจะได้ทำตัวน่ารักน่ารักจะได้เป็นที่รักของคนอื่นไงป๊าป๊า
อ๋อ อืมป้าปาว่า
ป๊าป๊ามีวิธีไหม
มีวิธีไหมเหรอเราก็น่าจะไปคุยกับคุณเขาตรงๆเลยนะ
ป๊าตื่นยัง
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเหรอ
ใช่
โอเคถ้างั้นเราไปตามหาขุนเขาดีไหมป๊าป๊าไปคุยกับน้องตรงๆเลยดีกว่าน้องไนล์ไปไปกันเลย
ไป คุณเขา
เขา คุณเขา
หืม
คุณเขาอยู่ไหนนะ
คุณเขา คุณเขา
คุณเขา
มานี้มาดูตรงนี้มา คุณเขา
คุณจะไปอยู่ในนั้นได้ไง
ไม่อยู่เหรอ
ตัวเล็กเกินไปเหรอ
เหรอเอในนี้มีไหมคุณเขา คุณเขาในนี้ก็ไม่มีอ่ะพี่ไนล์
แล้วในนี้ล่ะ
ในนี้ก็ไม่มีหรอกไหนโอ้โห หรือว่าพี่ไนล์บอกว่าฝนมันตกแล้วอ่ะดูสิพี่ไนล์ฝนตกหนักเลย แสดงว่าขุนเขาอ่ะต้องเข้าบ้านแล้วหรือเปล่า
ใช่ถ้างั้นเราไปดูในบ้านดีกว่า
ไปไปไปดูในบ้านดีกว่าพี่ไนล์อ้าวนั่นไงพี่ไนล์
คุณเขากำลังกินไก่อยู่เลย
ขุน ขุนเขานั่งกินไก่อยู่เลยพอดีเลยพี่ไนล์เดี๋ยวป๊าจะได้ไปสอนน้องด้วยว่าให้แบ่ง เค เอฟ ซี กินด้วยกันดีไหม
ดีครับ
ไปเดี๋ยวไปบอกน้องกัน โอ้โหขุนเขาครับอุ้ยยัง
เฮ้ย อะไรขุนเขาตกอกตกใจหมด
โอ้โห เค เอฟ ซี
ใช่สิป๊าป๊า
ขุนเขา
เคเอฟ ซี
คุณเขาจำได้ไหมตอนที่ขุนเขาเป็นเด็กอ่ะขุนเขาอ่ะ ชอบกิน เค เอฟ ซี มากเลยนะรู้ไหมแล้วอ่ะวันหนึ่งอ่ะพี่ไนล์อ่ะเขามีไก่ เค เอฟ ซี อยู่ชิ้นหนึ่งแล้วเขาก็แบ่งหนูกินด้วยหนูจำได้ไหมครับตอนหนูเป็นเด็กน่ะ
อ๋อป๊าป๊ากำลังจะบอกว่าพี่ไนล์ตอนตอนที่ขุนเขาเด็กกว่านี้พี่ไนล์ก็แบ่ง
ใช่แล้ว
อ๋อแบ่งขุนเขากิน
ใช่แล้ววันนี้พี่ไนล์เขาอยากกินน่ะขุนเขาให้พี่ไนล์กินด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เฮ้ย
เห็นไหม
อุ๊ยทำไมสอนง่ายจัง
ได้คุณเขาคุณเขาเป็นเด็กดีใช่ไหมครับ
หรอ
ได้ครับ
คุณเขาแบ่งพี่กินใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อุ้ยทำไมขุนเขาเป็นเด็กดีจังเลย
แล้ววันนี้ขุนเขาอ่ะที่ทำตัวไม่ดีไม่ให้พี่ไนล์เล่นของเล่นกับไม่ให้พี่ไนล์เล่นเกมขุนเขาอ่ะก็ต้องขอโทษพี่ไนล์ด้วยนะที่ทำตัวไม่น่ารักโอเคไหมครับ
อะไรครับ ขอโทษครับ
โอ้โห ขุนเขาอ่ะ ต่อไปนี้ทุกอย่างขุนเขาก็จะแบ่งพี่นายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ขุนเขารักพี่นายไหมครับ
นะครับ
เอ้ยรักมากเลยน้องนายรักน้องไหมครับ
แล้วครับ
โอ้โห ตอนนี้เด็กๆก็กำลังกินไก่ เค เอฟ ซี อร่อยมากเลย ดูสิ กินไปกินมาเหลือสองชิ้นเลยป๊าป๊า
ทำไมสอนง่ายจังเลยวันนี้
เอ้า ก็ขุนเขาเป็นเด็กดีไงป๊า โอ้ย
แสดงว่าวันเนี้ยที่ขุนเขาอ่ะไม่ได้แบ่งของเล่นพี่นายอ่ะแปลว่าขุนเขาลืมตัวใช่ไหมครับอ๋อแล้วขุนเขาจะทำแบบนั้นอีกไหมเอ่ยไม่ทำแล้วนะ
น้องๆก็จำไว้ด้วยนะคะ เราเป็นพี่น้องกันเราก็ต้องแบ่งอะไรซึ่งกันและกันนะ แบ่งปันกันนะ ใช่ไหมคะพี่นาย
ใช่
ใช่แล้ว แล้วก็อย่าลืมรักกันด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยนะ แล้วก็กดติดตามช่องหนูดีทีวีและช่องขุนเข่าทีวีด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะ ไปกินไก่ก่อน บ๊ายบาย